สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันสัตวแพทย์หญิงอติการเฉลิมช่วงหรือหมอป่าน กับรายการ TalkaTECH รายการที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมู วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรสุพจน์วัฒนพันศักดิ์ อาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุพจน์
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs>
วันนี้ค่ะอาจารย์เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อโรคระบบทางเดินอาหารค่ะก็อาจารย์คะโรคระบบทางเดินอาหารเนี่ยค่ะมีความสำคัญไหมคะอาจารย์
ครับ ต้องบอกว่าในการเลี้ยงหมูเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยโรคสำคัญสำคัญจะมีสามระบบนะครับ คือหนึ่งระบบทางเดินหายใจนะครับ หมูมันจะเป็นปุ๊บเนี่ยจะตายเร็วทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดความสูญเสียสูงนะครับกับอีกอันหนึ่งคือระบบทางเดินอาหารก็โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่เป็นเนี่ยมันจะค่อยๆสูญเสีย แต่ดูส่วนใหญ่ดูภาพรวมของความสูญเสียเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าทางเดินทางเดินหายใจเสียอีก ส่วนโรคที่สูญเสียมากที่สุดนะครับก็คือระบบทางเดินสืบพันธุ์ ซึ่งระบบสืบพันธุ์เนี่ยพอเป็นปุ๊บเนี่ยมีอาการแท้งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด abortion storm อะไรเนี่ยความสูญเสียเนี่ยจะมีมากที่สุด แต่ว่ามันเป็นความสูญเสียที่ในวงกว้าง แล้วก็ในขณะที่หมูตัวเล็ก แต่นี้เรากลับมาเรื่องระบบทางเดินอาหาร จริงๆเนี่ยระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนน้ำซึมบ่อทรายคำว่าน้ำซึมบ่อทรายคือมันค่อยๆเสียหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคนไหนสามารถ recognize คือสามารถค้นผ่านได้ก่อนว่ามันมีปัญหาทางเดินอาหารแล้วเนี่ยมันจะหยุดการรั่วของพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเงินก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ยากที่หลายๆคนจะจะมองออกไหมนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราทางเดินอาหารสิ่งที่จะแสดงออกคือหนึ่งหมูท้องเสียขี้แตกนะครับสองเกิดจากกินอาหารสารพัดสูตรอาหารที่กินเข้าไปแล้วใส่ราคาต้นทุนอาหารที่ดี แต่ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่โต ทำไมถึงมันไม่โตก็ต้องมากล่าวหาว่ามันเกิดจากอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมาหากัน
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอย่างเช่นความสูญเสียทำไมถึงจะคิดคิดเป็นตัวเงินได้อย่างไรบ้าง
อืมค่ะ
นะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราเลี้ยงหมูเนี่ยตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงขายได้เนี่ยโดยทั่วไปประมาณหกเดือน หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สัปดาห์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสามารถส่งถึงตลาดที่หนึ่งร้อยห้ากิโลนะครับอยู่วิ่งอยู่ประมาณนี้หนึ่งร้อยห้า
อ่ายี่สิบสี่ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบกิโล แต่ว่าเมื่อไหร่เกิดความผิดเกิดขึ้นในระบบทางเดินอาหารนะครับนี่ดูเรื่องเกิดจากโรคหรือความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ในทางเดินอาหารเนี่ยมันจะมีลำไส้อยู่ระยะยาวนะครับซึ่งระยะยาวเนี่ยบางครั้งเนี่ยผิดปกติเยอะเลยเป็นแต่ละ region ตั้งตั้งแต่ลำไส้เล็กส่วนต้นส่วนกลางส่วนท้ายนะครับหรือลำไส้ใหญ่ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นเนี่ยการดูดซึมอาหารพวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตามประสิทธิภาพของมัน ซึ่งการเลี้ยงหมูเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเลี้ยงแต่เกิดจนถึงขายเนี่ยโดยทั่วไป average นะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ สัปดาห์แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเลี้ยงหมูเนี่ยขายได้ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลอยู่ที่สามสิบสัปดาห์หรือยี่สิบเจ็ดสัปดาห์นะครับคำนวณกันเล่นๆกันโดยทั่วไปหมูขุนเนี่ยเราจะกินอาหารอยู่ที่น้ำหนักสามกิโลต่อวัน
อืมค่ะ
นะครับน้ำหนักราคา ราคาของต่อหนึ่งกิโลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทถึง สิบสอง บาทอาจจะง่าย สิบ บาท
ค่ะ
นะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยหนึ่งต่อตัวเนี่ยกิน สามสิบบาทละ
สามสิบบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจาก ยี่สิบสี่ สัปดาห์เอาตีเป็น ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์คือ สาม อาทิตย์
อืม
ที่ต้องเลี้ยงมากขึ้นนะครับทำให้วงรอบการเลี้ยงจะนานมากขึ้นนะครับทำให้สามารถใช้คอกได้น้อยลง
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งพอ สาม สัปดาห์ที่ผ่านที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสามสิบ บาทคูณเข้าไปนะครับยกตัวอย่าง
สามสัปดาห์
สามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์คูณ ยี่สิบเอ็ด วันก็อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ บาทนะครับซึ่ง
อืม
หกร้อยสามสิบ บาทเนี่ยถ้าเราเลี้ยงหมูคอกนั้นยูนิตนั้นมีพันตัวเท่ากับว่าตรงนั้นเนี่ยเราเสียโอกาสที่ต้องสูญเสียเงินไปอย่างน้อย
อืม
หกแสนสามหมื่น บาท
อืมค่ะ
ที่เสียไปเพราะฉะนั้นทุกนี้คือมันเป็นมูลค่าทางนั้นที่ที่เกิดความจากความผิดของระบบทางเดินอาหารนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำไงก็ได้ให้เราส่งหมูถึงตลาดเนี่ยใช้เวลาสั้นที่สุดกินอาหารน้อยที่สุดแล้วดูเรื่อง
ค่ะ อันที่สุดกินอาหาร
เอ ดี จี เอฟ ซี อาร์ ตามมาอีก
อืม
เพราะต้นทุนที่แพงที่สุดในการผลิตหมูคืออาหาร
อา แล้วอย่างงี้ค่ะอาจารย์ โรคอะไรในระบบทางเดินอาหารคะที่เหมือนแบบก่อความสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือถ้าเป็นโรคทางเดินอาหารเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หนึ่งถ้าเป็นในหมูขุนนะขอเรียกเน้นในหมูขุนนะครับก็คือหมูที่ติดเชื้อถ้าเกิดเป็นไวรัสก็เราก็คงจะมองถึงเซอร์โคเพราะกินแล้วดูดซึมแล้วอาหารไม่ได้ลำไส้เสียหายนะครับก็ทำให้ใช้เวลานานนานในการเลี้ยงมากขึ้นนะครับถ้าเป็นโรคแบคทีเรียแบคทีเรียก็จะมีตั้งแต่ซัลโมเนลลากับ
อืม ค่ะ
Ileitis นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดทีละ step ละกันก็คือถ้าเป็นซัลโมเนลลาเนี่ยส่วนใหญ่มันมีความเกี่ยวข้องกับโรคที่เป็น zoonosis ติดถึงคนได้นะครับนี่อันดับแรกที่ความสำคัญแล้วก็ทำให้หมูตายด้วยแต่ว่าโรคที่น้ำซึมบ่อทรายมากที่สุดนะครับและทำให้เกิดความสูญเสียทาง economic เนี่ย impact มากสุดเนี่ยก็คือ Ileitis เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาหากันแล้วก็มาวิธีหาวางวิธีการป้องกันกันว่าทำไงไม่ให้มันเกิดขึ้น
แสดงว่าเหมือนแบบโรคระบบทางเดินอาหารก็เกี่ยวข้องกับโรคอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
ใช่
Ileitis ที่เหมือนแบบก่อความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่สูงมากอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่นะครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราจะควบคุมแบบโรคนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
คือโรคนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีความจำเพาะของมันแบคทีเรียตัวนี้มันเป็นแบคทีเรียที่อยู่แต่ในเซลล์นะครับมันจะไม่ค่อยออกมาอยู่ในกระแสเลือดเพราะฉะนั้นอีกอันแบคทีเรียตัวนี้อยู่แต่ทางเดินอาหารเท่านั้นนะครับซึ่งแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยเวลาเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นสำหรับที่เกิดจากสาเหตุอันนี้เนี่ยสำคัญสุดเร็วสุดเนี่ยคือเราต้องรักษาก่อนนะครับก็คือโดยใช้ยาปฏิชีวนะแต่ว่าการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยหลังจากเกิดโรคเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือลำไส้มันเสียหายไปแล้ว
อืม ค่ะ
กว่าจะกลับมาได้ปกติต้องใช้เวลานานนะครับแล้วก็กลับมาอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมอีก
อา
นะครับกับอีกอันหนึ่งคือใช้ปันป้องกันการป้องกันในวิธีที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นการใช้วัคซีนนะครับซึ่งในท้องตลาดตอนนี้มีวัคซีนอยู่สองแบบก็คือแบบกินกับแบบฉีดสามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดนะครับ
ค่ะ อา อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบปกติจริงๆเราต้องใช้ยาเนอะแต่ว่าด้วย trend ต่างๆก็แบบเรื่องการลดการใช้ยาปฏิชีวนะก็แบบมีแล้วในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเป็นเหมือนเป็นสารเสริมที่อาจารย์แนะนำใช่ไหมคะ
ครับก็อาจจะต้องมีตัวอื่นเข้ามาเสริมนะครับแต่ยังไงก็ตามเวลาเกิดโรคระบาดเนี่ยสำคัญสุดก็คือต้องใช้ยาปฏิชีวนะก่อน
ตัวอื่นด้วยอา ก็ยาอยู่ ค่ะ
นะครับแล้วก็สารเสริมหรือว่าวัคซีนก็เป็นสิ่งที่ตามมาทีหลัง
อืม ก็วันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับฟาร์มหมูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการ TalkaTECH ครบเครื่องเรื่องหมูของเรานะคะ ตอนหน้านะคะเราก็ยังอยู่พูดคุยอยู่กับอาจารย์สุพจน์นะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โรคระบบทางเดินอาหารส่วนใหญ่มีอัตราการตายต่ำ ซึ่งมีมูลค่าการสูญเสียทางเศรษฐกิจที่สูงกว่าการตายของสุกร โรค Ileitis ก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโรคระบบทางเดินอาหาร